สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนจะเป็นยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่ห้าถ้วย ไพ่หกถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ สามเหรียญ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Death ครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ ไพ่เปิดครบทุกใบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ในช่วงแรกเดี๋ยวมาเปิดไพ่ชุดหลังอีกครั้งหนึ่ง อิทธิพลของชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของปัญหากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมี ปัญหาเป็นแบบเหมือนปมในใจความรู้สึกในใจหรืออะไรที่ดูมีความรู้สึกแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับปัญหาที่เคยมีค้างคาใจมาในอดีตนะครับ มันอาจจะมาปะทุในช่วงนี้บ้าง แต่มันก็ไม่ได้แย่ซะจนแบบเหมือนทำให้เรามีความรู้สึกต้องจมอยู่กับปัญหาตรงนั้นโดยแบบ สิ้นเชิงนะครับ และตอนนี้สำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนบางคนอาจจะเคยจบเลิกลากันมาในในช่วงของอดีต แต่ตอนนี้มาฟังไพ่เนี่ยอาจจะจบกันไป แต่อยากจะรู้ว่าแบบเออจะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนเนี่ยนะครับ ได้เดินโคจรมาทับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรอุจจาวิราชตำแหน่งเป็นอ องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นตำแหน่งอันนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่านะโกมุตเกณฑ์นะครับ มันเป็นเกณฑ์ประทุมเกณฑ์เนื้อหอมอย่างหนึ่งนะครับทำให้ตัวเราเองสามารถที่จะมีการดึงดูดความรู้สึกในเรื่องของคู่ครองคนรักได้ดีขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมามีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือสามารถที่จะมีการแบบ ให้โอกาสกันและกันที่อาจจะมีโอกาสของการ return ของความสัมพันธ์ ใครที่เคยผิดหวังในอดีตหรือเคยสูญเสียนะครับเดทเนี่ยบางทีบางคนอาจจะเคยสูญเสียมาในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ถ้าเกิดคุณไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะมันก็จะมีคนที่ดีกว่าเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณเจอ ความรักความสัมพันธ์ของคนเก่าที่อาจจะเป็นคนที่เรายังไม่ลืม หรือเป็นคนที่เรายังฝังใจ คนที่ยังมีอดีตกับเราอยู่เนี่ยนะครับ Death กับไพ่ Five of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของอดีตที่คุณอาจจะเคยจบเคยมีปัญหาหรือประเด็นที่เขาเคยแบบค้างคาใจกันมาหรือที่ห่างหายกันไปนะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับมามีความรู้สึกที่อาจจะคุยกันได้มากขึ้นหรืออาจจะต่อติดกันได้มากขึ้นบางคนอาจจะอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ของครั้งเก่านะครับคือผมเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ย อาจจะถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับ ถูกเหมือนคล้ายๆกับถูกบีบบังคับให้ต้องเลิกทั้งที่ตามจริงอาจจะยังไม่อยากเลิกนะครับแต่ เขาคนนั้นปล่อยมืออะไรแบบนี้ในช่วงจังหวะเวลานั้นบางคนอาจจะยังไม่ได้ลืมเขาบางคนอาจจะก็ยังอาจจะกำลังแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยเหมือนกับยังคิดถึงในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่มันแบบยังลืมไม่ได้เนี่ยบางคนก็ยังอยากกอดรัดมันไว้อยากจะกลับมาเนี่ยมันมีไพ่ของการกลับมานะครับถ้ายังมีโอกาสถ้าคุณยังให้โอกาสและเขายัง ให้โอกาสเราด้วยนะมันก็มีโอกาสที่จะกลับมา return กันได้เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งปรเกษตรมันจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนน่ะค่อนข้างที่จะดูมีความสุขสมหวังและมีโอกาส return ได้ค่อนข้างสูงแบบนี้แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าไม่ทุกคนนะครับไม่ใช่บางคนมาฟังแล้วแบบเออว่าทุกคนจะ return มันไม่ได้ทุกคนนะครับแค่บอกว่าส่วนมากเนาะประมาณนี้แต่ใครที่อยาก move on ไปแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเลยเดทมายังไงคุณก็ move on ได้คุณก็ไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนว่าดวงของชาวเมถุนจะเป็นยังไงกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับเก้าถ้วย ไนท์ถือไม้ คิงถือเหรียญ Eight of Wands Seven of Wands ใบสุดท้ายนะครับ Eight of Pentacles นะครับไพ่บอกว่าชาวราศีเมถุนอาจจะต้อง อดทนรอคอยนิดนึงนะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆ เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเวลาเขากลับมาเขาจะกลับมาแบบว่องไวรวดเร็วมาแบบฉับพลันมาแบบกระทันหันที่บางครั้งคุณก็อาจจะไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งการ active action ของตัวเราเองเนี่ยสำหรับชาวเมถุนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากนะแต่บางทีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็พยายามแหละที่อยากจะให้เขากลับมาอยากจะทำให้เขามีความรู้สึกดีกับเราอีกครั้งหนึ่งมันต้องให้เวลานะครับมันต้องใช้เวลาอย่างแรกเลยถ้าเราต้องการที่จะให้เขากลับมาไม่ได้แปลว่าปุ๊บปั๊บเขาจะกลับมาแต่มันแปลว่าคุณต้องให้โอกาสให้เวลาแล้วก็อาจจะต้องเยียวยาความรู้สึกของตัวเองก่อน balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองก่อนนะครับก็คือเก้าถ้วยกับ Temperance หมายถึงเราอาจจะต้องพยายามประคับประคองความรู้สึก balance สมดุลความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ให้มันมากเกินไปเพราะถ้าเกิดมากเกินไปคุณจะรอเขาไม่ได้นะคุณจะมีความรู้สึกแบบ ต้องไปตอนเนี้ยเราต้องแบบพยายามที่จะทำให้เขากลับมาเราจะทำวิธีทุกวิถีทางที่อยากจะทำให้เขากลับมาอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโอเคดังนั้นเนี่ยรอแล้วก็ทำให้ตัวเอง แบบดูดีมีเสน่ห์ทำให้ตัวเองดูมีความรู้สึกดีๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการ ประคับประคองได้ดีกว่าการที่เราจะไป action กับเขามากนะครับคือถ้าเกิดเขาอยากกลับมันแล้วเขาจะกลับมาเองภายในเดือนกรกฎาคมถ้าเขากลับมาเราไปต่อแต่ถ้าเขาไม่กลับมาเราก็แค่ move on หาคนใหม่ที่ดีกว่าก็น่าจะดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้จุดของชาวราศีเมถุนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวคู่ซะด้วยนะเวลาโคจรมากุมลัคนาแล้วได้ตำแหน่งปรเกษตรเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดูมีเสน่ห์เมตตามากๆเลยนะที่จะทำให้เขาคนนั้นน่ะเข้าหาเราได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถที่จะแบบ เอ่อเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มเต็มแม็กเลยอะเต็มแบบสูบอะเออประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักรักตัวเอง healing ตัวเองใส่ใจตัวเองมากๆนะมันจะทำให้เราดูดีมีคุณค่ามีเสน่ห์มากขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องไปรักเขามากแบบ ชนิดที่เออเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนแบบหายใจเข้าหายใจออกต้องเขาตลอดอันเนี้ยไม่ไม่ไม่ควรขนาดนั้นนะเรามี passion ก็จริงนะครับเรามีความรู้สึกที่ดีก็จริงนะแต่เราก็ต้องพยายามมี space หรือมีพื้นที่ว่างให้กับกันและกันบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ การที่เรารักกันและกันมากขึ้นไม่ได้แปลว่าเราทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วแบบเราจะต้องแบบตัวติดกันตลอดเวลาฉันจะไม่แยกจากเธอนะครับมันไม่ใช่เนาะอันเนี้ยรักมากไปนะมันก็จะทำให้ลดคุณค่าของตัวเองลงไป คุณอาจจะไม่ได้ลดคุณค่าตัวเองนะคุณอาจจะแบบว่าไม่นะหนูไม่ได้ลดคุณค่าตัวเองคุณอาจจะไม่ได้ลดคุณค่าตัวเองแต่การที่คุณน่ะโฟกัสเขามากขึ้นมันหมายถึงว่าเขาอ่ะจะคิดว่าคุณนั่นแหละนะครับลดคุณค่าตัวเองลงไปมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกแบบบางคนก็รู้สึกอึดอัดใจบางคนก็มีความรู้สึกอยากเอาเปรียบเราถ้าเขา เป็นคู่ของเราเขาจะรู้สึกอึดอัด เพราะคุณอะไรก็แบบเหมือนเขาแบบมากเกินไปอ่ะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบเออ ทำอะไรแล้วมันดูแบบ เออรักตัวเองอ่ะน่าจะดีกว่าการรักตัวเองการดูแลตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ healthy มากด้วยนะครับอ่ามันจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบเอออยู่กับเราแล้วคุณพัฒนาตัวเองอยู่กับเขาแล้วทำให้เหมือนกับเราแบบดีขึ้นนะพัฒนาขึ้นมันทำให้เขาภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นมากกว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีคุณมี passion มีแรงดึงดูดเขานะเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นปรเกษตรเนี่ยแปลว่าเขาอ่อนอกอ่อนใจเขาหาเราแบบเต็มที่เลยแต่ก็เกิดความอุดมสมบูรณ์และเกิดความมั่นคงที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับคินถือเหรียญขึ้นมาเลยทีเดียวใครที่โสดจะได้คนที่เป็น เอิ่มยังไงดีล่ะคนที่มีฐานะหน่อยคนที่มีแบบ อย่างน้อยก็มีหลักปักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมาในชีวิตเช่นมีบ้านมีรถมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตคือไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์มาก่อนน่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นทรงเนี้ยเลยนะครับโดยเฉพาะคนธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะครับแล้วก็คนธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะครับเป็นวัยกลางคนถึงอายุประมาณเท่าเราแล้วก็มากกว่าเราได้แต่น้อยกว่าเรานี่ยังไม่ค่อยนะครับส่วนมากจะเป็นเท่าเรากลางคนแล้วก็วัยแบบอายุมากกว่าเราอันนี้จะมีโอกาสที่จะเข้าหาคุณแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาเราดีขึ้นนะครับประมาณนั้นมีโอกาสที่เขาจะสามารถที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชาวราศีเมถุนได้แต่เราต้องรู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งเพราะดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปาราเกษตรแปลว่าเขาไม่ค่อยมั่นคงกับความรู้สึกของเขาโดยที่คือเขาอาจจะมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่แต่ว่าความมั่นคงในสภาวะจิตใจหรืออารมณ์ต่อความรู้สึกของความสัมพันธ์อันเนี้ยมันอาจจะทำให้เขายังดูมีความแบบ แกว่งนิดนึงแต่ถ้าเราพยายามทำให้ ความรู้สึกของเขามันดูโอเคมั่นคงและเสถียรเนี่ยมันน่าจะดีกว่าแล้วก็จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้สำหรับใครที่มีความรักของชาวเมถุนเนี่ยก็พยายาม ทำอะไรให้มันดูแบบจริงจังแต่อย่าแบบเคร่งเครียดเคร่งขรึมเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้มีแรงกดดันเพราะว่าตอนนี้เขามีสภาวะจิตใจที่อ่อนลงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบสามารถมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเต็มที่นะครับพูดง่ายๆเราสามารถดึงดูดใจเขาได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเติมความสุขความหวานให้กับกันและกันดีขึ้นมีอะไรดีๆก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันมี passion ที่ดึงดูดใจมากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวเมถุนนะก็โอเคครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเนาะอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำหรือเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด support กดสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ